ต่อมานะครับเรามาดูในหมวดที่สองกันต่อ ในหมวดที่สองเป็นเรื่องของคำสั่งทางปกครอง ส่วนที่หนึ่ง เจ้าหน้าที่ มาตราสิบสองคำสั่งทางปกครองเนี่ยจะต้องกระทำโดยเจ้าหน้าที่ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในเรื่องนั้น นะครับต้องเป็นเจ้าหน้าที่และก็มีอำนาจในเรื่องนั้นด้วยนะครับจึงจะสามารถ อ, ออกคำสั่งทางปกครองได้นะครับ ต่อมานะครับ มาตราสิบสามเจ้าหน้าที่ดังต่อไปนี้จะทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้ อ่าตรงนี้สำคัญเลยนะครับเจ้าหน้าที่ในมาตราสิบสามเนี่ย จะพิจารณาคำสั่งจะพิจารณาทางปกครองไม่ได้นะครับได้แก่วงเล็บหนึ่งเป็นคู่กรณีเอง วงเล็บสองเป็นคู่มั่นหรือคู่สมรสของคู่กรณี วงเล็บสามเป็นญาติของคู่กรณีก็คือเป็นบุพการีหรือผู้สืบสันดานไม่ว่าชั้นใดๆ หรือเป็นพี่น้องหรือลูกพี่ลูกน้องนับได้เพียงภายในสามชั้นหรือเป็นญาติเกี่ยวพันกันทางการแต่งงานนับได้เพียงสองชั้น วงเล็บสี่เป็นหรือเคยเป็นผู้แทนโดยชอบธรรม หรือผู้พิทักษ์หรือผู้แทนหรือตัวแทนของคู่กรณี วงเล็บห้าเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้หรือเป็นนายจ้างของคู่กรณี วงเล็บหกกรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง นะครับทั้งหกข้อนี้นะครับ จะทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้นะครับ ต่อมามาตราสิบสี่ เมื่อมีกรณีตามมาตราสิบสามนะครับตามมาตราสิบสามก็คือ เจ้าหน้าที่ที่ไม่สามารถพิจารณาทางปกครองได้นะครับถ้ามีกรณีตามนี้เนี่ย หรือคู่กรณีเนี่ยเขาคัดค้านว่าเจ้าหน้าที่ผู้ใดเป็นบุคคลตามมาตราสิบสามที่เราได้พูดถึงเนี่ยนะครับให้เจ้าหน้าที่ผู้นั้นหยุดการพิจารณาเรื่องเอาไว้ก่อน และแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาเหนือตนขึ้นไปชั้นหนึ่งทราบเพื่อที่ผู้บังคับบัญชาดังกล่าวจะได้มีคำสั่งต่อไป วรรคต่อมาการยื่นคำคัดค้านการพิจารณาคำคัดค้านและการสั่งการให้เจ้าหน้าที่อื่นเข้าปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ที่ถูกคัดค้านให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับ มาตราสิบห้าเมื่อมีกรณีตามมาตราสิบสามหรือคู่กรณีคัดค้านว่า กรรมการในคณะกรรมการที่มีอำนาจพิจารณาทางปกครองคณะใดมีลักษณะดังกล่าว ก็ให้ประธานกรรมการเรียกประชุมคณะกรรมการเพื่อพิจารณาเหตุคัดค้านนั้น ในการประชุมดังกล่าวเนี่ยกรรมการผู้ถูกคัดค้านเมื่อได้ชี้แจงข้อเท็จจริงและตอบข้อซักถามแล้วก็จะต้องออกจากที่ประชุมไปนะครับ ต่อมานะครับวรรคต่อมาถ้าคณะกรรมการที่มีอำนาจพิจารณาทางปกครองคณะใดมีผู้ถูกคัดค้านในระหว่างที่กรรมการผู้ถูกคัดค้านต้องออกจากที่ประชุมให้ถือว่าคณะกรรมการนั้นประกอบไปด้วย กรรมการทุกคนที่ไม่ถูกคัดค้าน ถ้าที่ ถ้าที่ประชุมมีมติให้กรรมการผู้ถูกคัดค้านปฏิบัติหน้าที่ต่อไปด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าสองในสามของกรรมการที่ไม่ถูกคัดค้านก็ให้กรรมการผู้นั้นปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้มติดังกล่าวให้กระทำโดยวิธีการลงคะแนนลับและก็ให้เป็นที่สุดนะครับ การยื่นคำคัดค้านและการพิจารณาคำคัดค้านให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับ ต่อมานะครับใน มาตราที่สิบหก ในกรณีมีเหตุอื่นใดนอกจากที่บัญญัติเอาไว้ในมาตราสิบสามเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่หรือกรรมการในคณะกรรมการที่มีอำนาจพิจารณาทางปกครองซึ่งมีสภาพร้ายแรงอันอาจจะทำให้การพิจารณาทางปกครองเนี่ยไม่เป็นกลางเจ้าหน้าที่หรือ กรรมการผู้นั้นจะทำการพิจารณาทางปกครองในเรื่องนั้นไม่ได้ ตรงนี้เป็นเหตุอื่นนอกจากมาตราสิบสามนะครับ ในกรณีตามวรรคหนึ่งเนี่ยให้ดำเนินการดังนี้วงเล็บหนึ่งถ้าผู้นั้นเห็นเองนะครับว่าตนมีกรณีดังกล่าวก็ให้ผู้นั้นหยุดการพิจารณาเรื่องเอาไว้ก่อน และก็แจ้งให้ผู้บังคับบัญชาเหนือตนขึ้นไปชั้นหนึ่งหรือประธานกรรมการทราบ แล้วแต่กรณี วงเล็บสองถ้ามีคู่กรณีคัดค้านว่าผู้นั้นมีเหตุดังกล่าวหากผู้นั้นเห็นว่าตนเนี่ยไม่มีเหตุตามที่คัดค้านนั้นผู้นั้นจะทำการพิจารณาพิจารณาเรื่องต่อไปก็ได้แต่ต้องแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาเหนือตนขึ้นไปชั้นหนึ่งหรือประธานกรรมการทราบแล้วแต่กรณี วงเล็บสามให้ผู้บังคับบัญชาของผู้นั้นหรือคณะกรรมการที่มีอำนาจพิจารณาทางปกครองซึ่งผู้นั้นเป็นกรรมการอยู่นะมีคำสั่งหรือมีมติโดยไม่ชักช้า แล้วแต่กรณีว่าผู้นั้นมีอำนาจในการพิจารณาทางปกครองในเรื่องนั้นหรือไม่ วรรคต่อมานะครับให้นำบทบัญญัติตามมาตราสิบสี่วรรคสองมาตราสิบห้าวรรคสองวรรคสามและวรรคสี่มาใช้บังคับโดยอนุโลม ต่อมาในมาตราสิบเจ็ด การกระทำใดๆของเจ้าหน้าที่หรือกรรมการในคณะกรรมการที่มีอำนาจพิจารณาทางปกครองที่ได้กระทำไปก่อนหยุดการพิจารณาตามมาตราสิบสี่และมาตราสิบหกย่อมไม่เสียไป เว้นแต่เจ้าหน้าที่ผู้เข้าปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ถูกคัดค้านหรือคณะกรรมการที่มีอำนาจพิจารณาทางปกครองแล้วแต่กรณีจะเห็นสมควรดำเนินการส่วนหนึ่งส่วนใดเสียเสียใหม่ก็ได้นะครับ มาตรา สิบแปด บทบัญญัติตามมาตรา สิบสาม ถึงมาตรา สิบหก ไม่ให้นำมาใช้บังคับกับกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน หากปล่อยให้ล่าช้าไปจะเสียหายต่อประโยชน์สาธารณะ หรือเสียสิทธิ์หรือสิทธิของบุคคลจะเสียหายโดยไม่มีทางแก้ไขได้ หรือไม่มีเจ้าหน้าที่อื่นปฏิบัติหน้าที่แทนผู้นั้นได้นะครับ มาตรา สิบเก้า ถ้าปรากฏภายหลังว่าเจ้าหน้าที่หรือคณะกรรมการในคณะกรรมการที่มีอำนาจพิจารณาทางปกครองใดขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม หรือมีการแต่งตั้งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายอันเป็นเหตุให้ผู้นั้นต้องพ้นจากตำแหน่งการพ้นจากตำแหน่งเช่นว่านี้ไม่กระทบกระเทือนถึงการใดที่ผู้นั้นได้ปฏิบัติไปตามอำนาจหน้าที่นะครับ มาตรา ยี่สิบ ผู้บังคับบัญชาเหนือตนขึ้นไปชั้นหนึ่งตามมาตรา สิบสี่ และมาตรา สิบหก ให้หมายความรวมถึงผู้ซึ่งกฎหมายกำหนดให้มีอำนาจกำกับหรือควบคุมดูแลสำหรับกรณีของเจ้าหน้าที่ที่ไม่มีผู้บังคับบัญชาโดยตรง และนายกรัฐมนตรีสำหรับกรณีที่เจ้าหน้าที่ผู้นั้นเป็นรัฐมนตรีนะครับ